อย่างที่บอกไปนะคะว่าเบรกนี้เนี่ยตามสัญญาเราจะมีสัมภาษณ์คุณคริสกัน แฟนๆก็เข้ามารอในแฟนเพจของเราแล้วโหหลายร้อยคนเลยนะคะก็เราไปทักทายคุณคริสกันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ตีครับ
ค่ะอยากให้คุณคริสแนะนำตัวทักทายเพื่อนๆชาว Mellow 97.5 หน่อยค่ะ
ครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีพี่ตีด้วยนะครับสวัสดีแฟนๆชาวโลกทุกๆคนเลยนะครับสวัสดียูยูด้วยครับ
ค่ะ ยูยูนี่คือชื่อเรียกของแฟนคลับคุณคริสใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับใช่ครับ <laughs>
เออ ต้องถามก่อนว่าทำไมถึงเป็นยูยู
ยูยูมาจากคำว่ายูที่แปลว่าคุณครับมีช่วงหนึ่งชอบเรียกเขาว่ายูยูยูอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอเขาบอกให้ตั้งชื่อก็เลยเอายูมาเพิ่มยูแล้วกันครับ
ค่ะ โอ้ยน่ารักมากยูยู
ก็เลยเป็นยูยู
เนาะต้องแล้วก็ทางดีเจติน่าเนี่ยก็ต้องขอบคุณ ยูยูด้วยนะคะที่ส่งเขาเรียกว่า food support ไม่ใช่สิเป็นขนมน่ารักน่ารักแล้วก็ gift set ดอกไม้แอลกอฮอล์มาด้วยนะคะขอบคุณทั้งคริสแล้วก็แฟนคลับเลยนะคะ
ครับ
ค่ะก็ที่ผ่านมาเนี่ยช่วงโควิดเนาะก็ทำอะไรบ้างคะกักตัวอยู่บ้านไหมคะคุณคริส
ก็ช่วงที่ผ่านมาผมค่อนข้างว่างทีเดียวครับพี่ตีครับประมาณแบบเป็นเดือนอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าช่วงที่ผ่านมากลับมาทำงานแล้วครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้ว เวลาว่างเนี่ยกักตัวอยู่ที่บ้านเป็นเดือนกิจกรรมยามว่างที่ทำคืออะไรคะ
กิจกรรมยามว่างส่วนใหญ่ผมชอบเล่นดนตรีครับคือเป็นคนแบบชอบเล่นดนตรีมากตั้งแต่เด็กเลยครับก็
อืม
ช่วงนี้ก็จะฝึกเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องแบบลองฝึกแต่งเพลงเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะก็เรามาพูดถึงผลงานกันบ้างดีกว่านะคะเรียกได้ว่าตอนนี้มีทั้งผลงานเพลงซีรีส์แล้วก็กิจการส่วนตัวเริ่มที่เพลงก่อนดีกว่ากับล่าสุด
ครับ ครับ
โปรเจกต์อัลบั้มพิเศษนะคะ BoysDon'tCry เพลงขอโทษที่ยังร้องไห้
ครับผม ใช่ครับ
บอกเลยว่าเพลงนี้มีแฟนๆขอมาตลอดเลยให้เล่าให้ฟังหน่อยถึงเพลงนี้ค่ะ
ครับผมก็จริงๆโปรเจกต์ Boy Don't Cry นะครับเป็นโปรเจกต์ผู้ชาย9คนนะครับผมจะมาเล่ามุมมอง ที่ตัวเอง sensitive ที่สุดนะครับทั้ง9มุมมองนะครับของคริสเองคิดเลือกเป็นมุมมอง sensitive เกี่ยวกับการสูญเสีย
อื
ครับผม
ม
ซึ่งคริสโชคดีมากมีโอกาสได้แต่งเองนะครับสำหรับเพลงในโปรเจกต์นี้ก็เลยเขียนเล่าเรื่องเกี่ยวกับการสูญเสียของตัวเองว่ามัน sensitive สำหรับเรายังไงอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งในเพลงก็จะเล่าว่า มันคงเป็นคำสัญญาที่ คนที่จากไปแล้วบอกกับเราว่าในวันที่เราจากไปเนี่ยอย่าร้องไห้นะสัญญากันนะว่าจะเข้มแข็งอะไรเงี้ยครับ
อื
แต่พอถึงเวลาคือทำไม่ได้เลยครับ
ม โอ้โหอันนี้เป็นประสบการณ์ตรงเลยนะคะ ก็
ครับผม
<laughs> ค่ะแล้วก็เรื่องของดนตรีนี่ก็คือเมื่อกี้เพิ่งฟังจบไปขอโทษที่ยังร้องไห้นี่คือเศร้ามากเลยนะคะ
<laughs> ครับ ครับผม
ค่ะ
ก็ดนตรีเนี่ยจริงๆแล้วตอนแรกไม่ได้คิดไว้ว่าจะให้เป็นแบบนี้ครับผมคิดไว้ว่าเป็นอีกแบบนึงครับแต่ว่าพอด้วยเรื่องเวลาครับกระชั้นชิดมากก็เลยทำได้เต็มที่เท่านี้ครับ
อืมก็นอกจากการแต่งเพลงแล้วเรื่องดนตรีแล้วเรายังมีส่วนช่วยในการทำเพลงนี้อะไรอีกไหมคะ
ใช่ครับ ก็จริงๆแล้วเพลงนี้ขอโทษที่ยังร้องไห้นะครับผมทำกับทีมเพื่อนที่ทำเพลงอยู่ด้วยกันครับผมจะมีกลุ่มทำเพลงอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็ทำกันเองทั้งหมดเลยครับใช่แล้วก็จริงๆยังมีอีก 2เพลงที่มีส่วนร่วมในโปรเจกต์นี้นะครับคือจริงๆผมทำทั้งหมด3เพลงครับแต่ว่ามีเพลงหนึ่งของพี่เมฆพี่เมฆเขาเอาไปทำต่อใช่ครับเป็นแค่
โอ้
demo แรกเท่านั้นครับ
อืม แล้วก็นอกจากผลงานเพลงนะคะ ตอนนี้มีซีรีส์ล่าสุดเลยกำลังเป็นกระแสเลยเธอเขาเงาแค้นนะคะ เป็น
ใช่ครับ
ซีรีส์เกี่ยวกับอะไรคะ
ก็เธอเขาเงาแค้นนะครับจะบอกเล่าเกี่ยวกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับที่เป็นครอบครัวใหญ่มากคือคุณพ่อเป็นเจ้าสัวเลยก็ว่าได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็มีพี่น้องทั้งหมด3คนคือมีผมมีพี่เมฆแล้วก็พี่สายป่านผมเป็นน้องคนเล็กนะครับพี่สายป่านเป็นพี่สาวคนโต
ค่ะ
คือพี่สายป่านเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ไม่ยอมใคร เขาเป็นคนที่หวงสิ่งที่เป็นของพ่อเขามากก็คือมรดกต่างๆการเป็นประธานบริษัทเพราะว่าคุณพ่อผมในเรื่องก็คือฮอตกเสียชีวิตนะครับ ซึ่งทุกคนก็ยังสงสัยกันอยู่ว่าเป็นอุบัติเหตุหรือว่ามีคนทำนะครับ
อืม
ใช่ซึ่งประเด็นก็คือคุณพ่อผมเนี่ยมีแม่เลี้ยงแม่เลี้ยงก็คือเล่นโดยคุณอ้อมพิยดานะครับ
อืม
แม่อ้อมเนี่ยคือเหมือนกับว่าเป็นคนที่คอยดูแลผมมาตั้งแต่เด็กแล้วผมแอบหลงรักแม่เลี้ยงตัวเอง
อืม
ใช่แอบหลงรักแม่เลี้ยงตัวเองซึ่งผมก็ต้องคิดแล้วว่าผมจะเอายังไงดี เพราะว่าเลี้ยงผมได้ขึ้นมาเป็นประธาน
ค่ะ
พี่สายป่านเขาก็จะไม่ชอบแม่เลี้ยงผมเพราะเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่ของคุณมันเป็นของครอบครัวเราทำไมคุณถึงได้เป็นประธานอะไรเงี้ยครับก็จะมีการแย่งสมบัติกันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแย่งการเป็นประธานกันแล้วก็จับคนร้ายให้ได้หรือว่ามันเป็นเพียงแค่อุบัติเหตุ
เออ อื
ใช่ครับ
ม
พี่น้องก็จะทะเลาะกันเพราะว่าผมด้วยความรักขับเคลื่อนนะครับผมก็จะรักแม่เลี้ยงผมมากจนผมไม่เชื่อหรอกว่าเขาเป็นคนไม่ดี
ค่ะ
ใช่ครับ
อย่างในเรื่องรับบทเป็นวายุใช่ป่ะคะ
ใช่ครับรับบทเป็นวายุครับ
เออวายุเนี่ยcharacter ของเขามีนิสัยเป็นยังไงบ้างคะ character
วายุคือเป็นคนเข้าใจง่ายมากครับคือความรักขับเคลื่อนครับคือวายุจะทำทุกอย่างตามความรู้สึกของตัวเองเขาไม่ได้มีความอยากได้มรดกเขาไม่ได้อยากได้เป็นประธานเขาไม่ได้อยากมีชีวิตสบายแต่เขาแค่รู้สึกว่าเขารักใครเขาก็จะอยู่กับคนนั้นแค่นั้นเลยครับ
อืม อืมแล้วจริงๆแล้วตัว character วายุกับตัวคริสเองเนี่ยมันคล้ายกันหรือต่างกันยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าเอาความคล้ายนะครับก็คง ผมคงเป็นเหมือนวายุตรงที่ว่าถ้าวันหนึ่งครอบครัวผมทะเลาะกันนะครับเรื่องเงินเรื่องอะไรเงี้ยผมคงไม่เอาครับเพราะว่าตัววายุเองเขาไม่ชอบให้มาทะเลาะกันเรื่องพวกนี้อยู่แล้วใช่เพราะฉะนั้นถ้าทะเลาะกันสู้ยอมไม่ต้องรวยดีกว่าครับ
อืม
อันนี้ในมุมของผมนะส่วนในมุมที่เหมือน
อืม
เอ้ยในมุมที่ต่างในมุมที่ต่างก็คงเป็นผมคงไม่แอบชอบแม่เลี้ยงตัวเองแล้วครับ
ค่ะ อ่าก็ในเรื่องชอบแม่เลี้ยงตัวเองมันก็เลยมีแฮชแท็กว่าเอออยากมีแฟนเด็กอะไรอย่างนี้
อ๋อจริงเหรอครับ
เห็นพี่หนุ่มอรรถพรลงใน IG ล่าสุดเป็นโปรโมทโปสเตอร์
อ๋ อ ครับผมทำงานกับพี่หนุ่มสนุกมากนะครับเห็นพี่ตีก็เคยร่วมงานกับพี่หนุ่มแล้วใช่ปะครับ
ใช่อยากถามว่าคริสร่วมงานกับพี่หนุ่มแล้วเป็นยังไงบ้าง
<chuckles> ร่วมงานกับพี่หนุ่มเหรอครับจริงๆพี่หนุ่มใจดีมากพี่หนุ่มใจดีมากๆเลยครับคือด้วยความที่พี่หนุ่มเขาเป็นนักแสดงเบื้องหน้ามาก่อนพอเขาไปทำเบื้องหลังนะครับผมรู้สึกว่าเขาเข้าใจคนเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังหมดเลยอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็ไม่เคยดุผมเลยนะในกองเพราะพวกผมซนมากอะไรเงี้ยครับ
เออ
ก็แบบพูดดีๆคือเขามีวิธีการพูดที่ดีมากครับ
ต้อง confirm อีกเสียงหนึ่งว่าพี่หนุ่มอรรถพรผู้กำกับของเราเนี่ยใจดีจริงๆตีน่าเคยร่วมงานกับเขามาเหมือนกัน
ใช่ครับ
ก็
สุดๆเลยน่ารักมากครับ
ใช่ค่ะแล้วก็นอกจากผลงานเพลงแล้วซีรีส์ไปแล้วตอนนี้มีกิจการส่วนตัวร้านข้าวมันไก่
อ๋อใช่ครับ
คือ
ก็ช่วงนี้คงวุ่นกับข้าวมันไก่ซะเยอะครับเพราะว่าเจอโควิดระลอกที่3เข้าไปนะครับก็หวังว่าคงไม่มีระลอกที่4ที่5แล้วนะครับเพราะว่าจริงๆอย่างเราเองอ่ะเรารู้สึกว่าเราแย่แล้วอ่ะยังมีคนที่แย่กว่าเราอีกเยอะเลยอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็คือไปด้วยกันแล้วกันครับผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันครับ
ค่ะ อ่ะพูดถึงร้านข้าวมันไก่อ่ะให้คุณคริสบอกชื่อร้านแฟนๆหน่อยเผื่ออยากสั่งได้ช่องทางไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมเองก็ต้องขอฝากเลยนะครับร้านข้าวมันไก่ชื่อร้านว่าข้าวมันไก่สามพี่น้องนะครับเปิดอยู่ที่เดอะสตรีทรัชดานะครับผมแต่ช่วงนี้ก็ไม่ควรจะออกไปไหนมาไหนกันนะครับยังไงก็ต้องฝากสั่งผ่านแอปพลิเคชันก็ได้นะครับ Grab LINE MAN นะครับหรือว่าเดี๋ยวจะมีการฉีด วัคซีนกันที่เดอะสตรีทด้วยในวันที่7หรือยังไงเนี่ยแหละครับผมยังไม่แน่ใจวันแต่ว่าใครที่ไปฉีดวัคซีนที่เดอะสตรีทนะครับผม100คนแรกสามารถไปที่ร้านผมได้เลยนะครับผมแจกน้ำฟรีถือว่าเป็นกำลังใจให้กันครับ
ค่ะ ค่ะก็โหดีมากๆเลยนะคะแจกน้ำฟรีสำหรับคนที่ไปฉีดวัคซีนกำลังต่อคิวร้อนๆอยู่ก็ไปรับน้ำที่ร้านคุณคริสได้
ฝากด้วย
นะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็คริสเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักแสดงที่มากความสามารถมีหลายบทบาทมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักแสดงเจ้าของกิจการนะคะคิดว่าบทบาทไหนมันยากที่สุดท้าทายสุดสำหรับเราอะคะ
น่าจะเป็นบทบาทเจ้าของกิจการครับยากสุดครับผม เพราะว่าคือด้วยความที่พอเรามาเป็นนักแสดงใช่ไหมครับเราก็จะมีบริษัทที่คอยดูแลเราคอยให้คำแนะนำเราคอยชี้ดูดอนต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอเราลงมือทำเองเปิดร้านเองอะไรอย่างเงี้ยเวลามันเจอปัญหาเราต้องคิดเองไงครับเราต้องแก้กันเองกับหุ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันยากครับมันยากครับ
ค่ะ ค่ะ อืมถามนิดนึงว่ากิจการเนี้ยเป็นกิจการแรกที่เคยทำหรือเปล่า
เป็นกิจการแบบจริงจังเป็นกิจการแรกครับใช่ครับ
อืมค่ะก็ยังไงแฟนๆคุณคริสแฟนๆ Mellow 97.5ไปอุดหนุนได้ข้าวมันไก่สามพี่น้องนะคะ
ผมขอบคุณมากครับ
แล้วก็ตอนนี้คุณคริสก็ถือว่าประสบความสำเร็จเลยแหละเป็น Idol ของใครหลายๆคนเลยนะคะก็
ขอบคุณมากครับ
สำหรับตัวคริสเองเนี่ยมีใครเป็น Idol บ้างคะ
โอ้ผมมี Idol เยอะมากเลยครับก็ถ้าในเรื่องของเพลงนะครับก็จะมีพี่ปั๊บนะครับ มีพี่เป๊กนะครับมีพี่อ๊อฟปองศักดิ์นะครับ
อืม
แล้วก็โอ้มีหลายท่านมากๆเลยยกตัวอย่างเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับส่วนในเรื่องของการแสดงมีพี่เจสันยังนะครับที่ผมชอบการแสดงเขามากนะครับแม่อ้อมเนี่ยแหละครับชอบมากนะครับ ก็จริงๆอยากให้ทุกๆคนหา Idol เป็นของตัวเองไว้นะครับเพราะว่าอย่างน้อยมันจะทำให้เราแบบ พยายามที่จะเหมือนเขาในแบบที่เป็นตัวเองนะครับก็จะพัฒนาตัวเองไปได้ด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็มีใครหลายๆคนเขาก็มองว่าคริสเนี่ยเป็น Idol ของเขาเองรู้สึกยังไงบ้างอยากจะฝากอะไรถึงคนที่
โอ้โฮ
ยกให้เราเป็น Idol
ขอบคุณมากๆเลยนะครับก็ จำแต่สิ่งดีๆไปใช้แล้วกันนะครับผมอะไรไม่ดีเกี่ยวกับตัวผมก็ไม่ต้องจำเอาไปใช้แล้วกันนะครับผมเวลาเห็นใครเป็น
ค่ะ
Idol ผมก็รู้สึกเหมือนกันนะครับก็ขอบคุณมากๆก็ ให้ผมเป็นแบบอย่างในแบบที่ตัวคุณเองเป็นก็ได้ครับไม่ต้องเหมือนผมขนาดนั้นครับ
ค่ะก็สุดท้ายแล้วนะคะขอบคุณคริสมากๆเลยอยากจะให้ฝากผลงานฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยค่ะ
ครับผมยังไงก็ต้องขอฝากเธอเขาเงาแค้นก่อนเลยนะครับผมซีรีส์ที่ on air อยู่ตอนนี้ทางช่อง GMM 25 เวลา 20:30 นนะครับทุกๆวันจันทร์วันอังคารอาทิตย์ละ2ตอนครับฝากด้วยครับแล้วก็ยังมีซีรีส์อีกเรื่องนึงตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่นะครับแต่ว่าพอเจอโควิดเข้าไปก็ยังเปิดกล้องไม่ได้นะครับเรื่องสงครามดอกไม้ยังไงขอฝากด้วยครับทางช่อง
ค่ะ
GMM 25 เหมือนกันครับแล้วก็มีรายการนะครับ The Golden Song เวทีเพลงเพราะนะครับตอนนี้ใกล้จะรอบ final แล้วเราจะรู้แชมป์ของซีซั่นที่3แล้วยังไงก็ต้องขอฝากด้วยครับแล้วก็เพลง Project BoysDon'tCry ครับฝากด้วยครับ
ค่ะก็ขอบคุณคุณคริสมากๆเลยนะคะแล้วก็แฟนคลับของคริสด้วยขอบคุณนะคะ
ครับผม ขอบคุณมากๆครับรักษาสุขภาพด้วยครับ
ค่ะ
ครับ